เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปสู้กับบอสเพิ่มเติมกันอีกฮะเพื่อหาของที่มันดีๆและแน่นอนฮะครั้งนี้บอส bug ด้วยครับ เนี่ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะบอสติด bug <laughs> บอสติด bug โอเคครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเอ้ยบอสติด bug บอสติด bug และเท่านั้นยังไม่พอเฮ้ยเราปลดล็อก item อะไรแปลกๆด้วยเห็นป่ะมี item หน้าตาแปลกๆรอเราอยู่นะฮะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่กันต่อนั่นเองฮะ โลกนี้มีแต่ไก่ แต่ตอนนี้เราอยู่ในสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวสู้กับบอสบริเวณข้างบนกันนะฮะ แล้วเราก็มีปัญหากับไอ้เจ้าตุ้ยนุ้ยอีกแล้วนะฮะ ไอ้เจ้าตุ้ยนุ้ยเรารำคาญนายมากเลยเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยฮะ คือมันจะทำเราตกโลกหลายรอบแล้ว พาขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งละกันนะฮะ คือในคลิปนี้เนี่ยเรามาเตรียมตัวสู้กับบอส แต่ยังไม่ได้สู้กับบอส โอเคป่ะฮะ ผมจะโดนไอ้เจ้าตุ้ยนุ้ยยิงตายไหมเนี่ย <laughs> พามาเยี่ยมชมข้างบนตรงนี้นิดนึงนะฮะ ซึ่งภายในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยฮะ มันจะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเป็นพระเจ้าอะไรซ่อนอยู่นะฮะ อันนี้เป็น โอเคฮะมีของเพิ่มเติมขอบคุณครับ ซึ่งในกล่องพวกนี้แน่นอนนะฮะมันก็จะมีของที่ว่าแบบเราสามารถเก็บได้นะฮะอันนี้เป็นกล่องจริง ๆ หรือเปล่าเป็น มันไม่ใช่กล่อง <laughs> ไอ้ ตกใจหมดเลยดิโอ้ย นั่นแหละฮะซึ่งในนี้มันก็จะมีพวก monster โหดๆอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเราอาจจะเจออะไรที่แบบไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ นั่นแหละฮะ โอเคฮะระหว่างนี้ฮะเราก็จะได้ของมาเพิ่มเติมแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะระหว่างนี้เราเต้า ขอโทษที่ทำให้ตกใจ <laughs> คือไอเนี่ยมันจะสุ่มเกิดเรื่อยๆโอเคป่ะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะต้องฆ่าเขา10 ตัวนะฮะซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่โหดมากๆแล้วอุปกรณ์เรายังไม่เทพสักเท่าไหร่อะนะเอาจริงๆซึ่งอยากรู้ว่าโหดหรือเปล่ามาเรามาลองจิ้มเขาดูแล้วกันนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราไม่ไหวเราก็เต็มตัวที่จะวิ่งหนีได้ละมั้งเนี่ยฮะเราก็จะวิ่งออกปิ้วไปทางนี้นะฮะไม่รู้ว่าเราจะวิ่งหนีเขาได้ไหมอ่ะหายสวัสดีฮะ อ้าวสวัสดีฮะอ้าวหายเอาอยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เหรอสวัสดีครับนั่นแหละฮะเราจะต้องสู้ หาย เฮ้ เขาหายไปไหนอะฮะ <laughs> อยู่ดีๆก็หายอ้าวไหนนี่ เอ๊ะ หรือว่าเขาแบบหมดอายุไขอย่างเงี้ยเหรอฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนั่นแหละฮะคือ monster ในพวกนี้เนี่ยฮะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำชุดเกราะของเราแล้วก็ดาบของเราเนี่ยให้ดีกว่านี้นิดนึงโอเคป่ะฮะเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ฮะผมได้ขุดแร่เพิ่มเติมเอาไว้เยอะอยู่พอสมควรฮะอยากจะพามีพายุเกิดขึ้นแถวนี้นะฮะมีพายุพามาดูความเละเทะของถ้ำตรงนี้ที่ผมขุดเพิ่มเติมนะฮะคือผมขุดเอาไว้หลายที่มากนะฮะสภาพถ้ำมันก็จะประมาณอันนี้ อันนี้คือถลุงลงไปโอเคป่ะฮะแน่นอนฮะไอ้เจ้าแร่เหลืองๆตรงนี้เราไม่สนใจนะฮะเพราะว่าเรามีแร่แอมโบรเซียมจำนวนมากเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสลามมัน โอเคฮะสลามมาถึงโลกตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยดีฮะเดี๋ยวขอซ่อมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งละกันนะเพราะตอนนี้เห็นป่ะฮะ อุปกรณ์ในตัวของเราหลายๆอย่างเนี่ยฮะมันค่อนข้างที่จะพังนะฮะแล้วอันนี้ซ่อมได้ไหมฮะอันนี้ซ่อมไม่ได้ด้วยเหรอ เหรอ อ๋อใจร้ายจังอันนี้ซ่อมได้ไหมอันนี้ซ่อมได้ไหมอ่ะอันนี้ซ่อมได้ เฮ้ อุปกรณ์บางอย่างซ่อมได้บางอย่างก็ซ่อมไม่ได้ อ่ะนั่นแหละฮะตอนนี้ฮะผมมีแร่ใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งแร่นะฮะซึ่ง ไม่ใช่แร่ใหม่หรอกฮะเป็นแร่เก่าแล้ว gravitite นะฮะเดี๋ยวเราจะเอามา craft แป๊บ เอามา craft อะไรล่ะเอามา enchant แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะคือเอามาเข้าเตาเผาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่การเผามันคือการ enchant ก็ มันคือการเผาแร่มั้งไม่รู้ดิอ่ะนั่นแหละฮะ เดี๋ยวรอกางเกงเสร็จแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคเนี่ยฮะเราจะเอาแร่ใส่เข้ามาในนี้นะฮะเราจะมาทำอุปกรณ์ดีๆกันโอเคป่ะซึ่งไอ้เจ้าแร่ gravitite อันนี้เนี่ยฮะมันเปรียบเทียบได้เท่ากับแร่ diamond ในโลกปกติโอเคป่ะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเพชรเลยสักกำเม็ดนะฮะดังนั้นก็ใช้ไอ้เจ้าแร่สวงสวรรค์ตรงนี้ไปก่อนเอาจริงๆเราควรเปลี่ยนมาใช้แร่สีม่วงแทนดีป่ะเนาะใช่ป่ะใช้แร่สีม่วงแทนก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเราสามารถปั๊มแร่สีม่วงได้นะฮะแซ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  แซแซนไทซา อ่านยังไงซานิไทโอเค นั่นแหละฮะแร่ม่วงโอเคฮะนั่นแหละเราก็เรียกแร่ม่วงไปตามนั้นนี่เรามีชุดเกราะ ก็อ่ะใส่ไป โอเคเพราะว่ามันซ่อมได้ไงดังนั้นฮะไอ้พวกชุดเกราะเนปจูนสีฟ้าอันนี้อ่ะฝากไว้ก่อนแล้วกันอ่ะรองเท้าเดี๋ยวค่อยซ่อมคือเรามีไก่ปั๊มแร่สีม่วงตรงนี้ไงอ่ะเราก็สามารถปั๊มแร่สีม่วงได้เรื่อยๆนะฮะตามที่เราต้องการ ขุดแบบนี้โอเค ซึ่งเราก็สามารถมาทำเนี่ยรองเท้าแบบนี้ก็ได้โอเคฮะตอนนี้เราขาดอะไรเราขาดหมวกใช่ไหมดังนั้นฮะเราทำหมวกก่อนปึ๊บ โอเค ส่วนไอ้เจ้าแร่ gravitite อันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสบางชนิดดังนั้นฮะเรามาเตรียมอุปกรณ์ซะหน่อยซึ่งไหนดูซิมัน craft ยังไงนะผมลืมก็คือเหมือน craft อุปกรณ์ปกติโอเคทำของดีๆให้กับชีวิตสักนิดหนึ่งฮะนี่ฮะเราจะทำดาบแบบนี้ สุดยอดในที่สุดก็มีดาบดีๆกับเขาแล้วฮะแล้วก็เอาไอ้นั่นอีกฮะพวกอะไรนะ pickaxe ใช่ฮะ pickaxe ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นฮะเพราะว่าเราจะต้องขุดแร่อะไรอีกเยอะมากๆนะฮะในอนาคตซึ่งเอา ไม้มาทำแบบนี้นิดนึงนะฮะฟึบปึ๊บโอเค สุดยอดดังนั้นฮะไอ้ที่ขุดสีเขียวอันนี้ไม่น่าจะจำเป็นสำหรับอีกต่อไปดังนั้นเราก็โอเคฮะฝากไว้ในนี้ก่อนนี่มีอุปกรณ์ดีๆและอาดาบสีเขียวเอาเก็บไปเลยนะฮะไม่สนใจ <laughs> มีอะไรอีกฮะขวานซึ่งขวาน ฝากไว้ก่อนแล้วกันไม่ได้ใช้หรอกคือจริงๆไอ้เจ้าแร่ gravitite อันนี้นะผมอยากจะหาให้ได้เยอะกว่านี้นะแต่มันหายากเหลือเกินดังนั้นก็แบบได้แค่นี้แหละแป๊บหนึ่งนะฮะเราเคยมีขวานพิเศษใช่ป่ะขวานพิเศษที่ว่าแบบคลิกขวาแล้วมันก็แบบปิ้วขึ้นไปข้างบนอ่ะเฮ้ยขวานหายไปไหนอ่ะเอาอีกแล้ว <laughs> ของเรานี่ขยันหายจริงๆเลยมันไม่ใช่ขวานอันนี้ใช่ไหมอ่ะมันไม่ใช่เนี่ย ขวานหายเราเอาขวานไปเก็บไว้ไหนอ่ะ เก็บไว้ที่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ฮะพ่อมานะฮะสวัสดีครับพ่อค้านะฮะไหนดูซิฮะพ่อค้ามีอะไรน่าสนใจบ้างพ่อค้า พ่อค้าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยฮะชีวิตน่าเศร้านี่ขวานอยู่นี่ <laughs> ขวานมาทำอะไรในนี้มาโถโอเคฮะใจหายแวบนะฮะขวานราคาตั้งแพงแพงนะฮะหายไปนี่คือแบบเศร้าเลยนะฮะ
What the dog doing?
สวัสดีครับพ่อแล้วก็ถ้าเกิดสมมติอันนี้มันโจมตีเท่าไหร่ไหนดูสิฮะอันนี้โจมตีระดับ7ใช่ไหม ดาบโจมตีระดับ7เอาไว้สู้กับบอสน่าจะง่ายอยู่อะไรเนี่ยพ่อ วุ่น <laughs> วายกับเราเหลือเกินนะฮะเนี่ย <coughs> ฮะ ฮัท ชิวฮัทชิวพ่อหายอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อเอ้ยอุ้ย <laughs> เฮ้ยลืมไปว่าไอ้เจ้าแป๊บหนึ่งนะฮะขอโทษนะฮะคือไอ้ดาบเนี้ยเกิดสมมติเราจิ้มเขาเราจิ้มแบบนี้ฟึบขอโทษนะครับขอโทษลามานะลูกแต่ว่า มันเป็นดาบที่ว่าพอจิ้มปุ๊บมันห่อได้ใช่ไหม โอเคแล้วตอนนี้ฮะเราก็ได้กาวีไทยมาจำนวนหนึ่งนะฮะเรามาทำชุดเกราะดีกว่าซึ่งชุดเกราะอ่ะแน่นอนฮะเราจะทำชุดเกราะแบบนี้ มีความสวยงามโอเคฮะเราก็ได้อ่ะสีม่วงเอาออกมานะฮะสีชมพูใส่เข้าไปแทนแล้วเราทำอะไรอีกฮะอ่ะทำกางเกงนะฮะเอางบประมาณยังพอมีอยู่นะฮะอ่ะเปลี่ยนกางเกงเป็นสีชมพู <laughs> มันชุดแฟชั่นมากเลยตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะใส่งบประมาณมีแค่นี้ก็ขออภัยแล้วกันเดี๋ยวค่อยๆหาแร่เพิ่มเติมกันอีกทีนึง และมีอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่น่าสนใจฮะเห็นไอเทมตัวนี้หรือเปล่าฮะมันคือ Sky Root Bed Sky Root Bed นั่นก็หมายความว่าในเอเธอร์เนี่ยเราสามารถนอนเตียงได้งั้นเหรอ น่าสนใจฮะถ้าเกิดสมมุติมันนอนเตียงได้เนี่ยฮะเราก็เนี่ยสามารถใช้ ไม้แผงอะไรก็ได้แล้วขนแกะอะไรก็ได้อ่ะแป๊บหนึ่งต้องลองนะฮะถ้าเกิดสมมุติมันนอนในสวรรค์ได้เนี่ยฮะนั่นก็หมายความว่าเวลาเราสู้กับบอสเนี่ยเราก็จะได้แบบไม่ต้องไปเกิดไกลไง ชะตองฉลาดสุดๆนี่เรามีเส้นเชือกดังนั้น เนี่ยเรามีเส้นเชือกเราก็มาทำเป็นขนแกะ1 2 3นะฮะแล้วก็ทำเตียงซึ่งเตียงก็โอเคฮะ ขนแกะนะฮะแล้วก็แบบนี้ โอเค อันนี้คือเตียงของสวรรค์นะฮะคำถามคือไอ้เจ้าเตียงอันนี้เนี่ยฮะเราสามารถมาใช้ที่โลกปกติได้หรือเปล่าเห็นป่ะคือสีของเตียงเนี่ยมันก็แบบมันก็เป็นสีฟ้าที่ว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะ เดี๋ยวขอไปไกลๆแป๊บนึงนะผมยังไม่อยากเกาะพังถ้าเกิดสมมุติเราเอาเตียงของสวรรค์เนี่ยฮะมานอนที่ตรงนี้ อ่ะ1 2 อู้ กดคลิกขวาได้ โอเคฮะคลิกขวาคลิกขวาอดึงเอ้ย save ได้ โอเคครับความรู้ใหม่นะฮะ แป๊บหนึ่งดังนั้นฮะเราจะเอาเตียงอันนี้นะฮะไป save ในสวรรค์ลองดูก่อนนะฮะน่าสนใจเวลาสู้กับบอสนี่แบบเหมาะมากโอเคฮะมาตัวนี้ก่อนเป็นเตียงที่แบบเทพมาก โอเคนะฮะเราจะเอาเตียงนะฮะวางตรงนี้นะฮะแล้วคลิกขวา คลิกขวาได้ด้วย สามารถนอนได้เฉพาะตอนกลางคืนโอเคฮะก็สามารถนอนในสวรรค์ได้นั่นแหละซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตพาผู้ชมไปเที่ยวสักนิดนึงแล้วกันฮะเราจะสู้กับบอสเพิ่มเติมซึ่งตรงนู้นเนี่ยฮะเราเคยสู้กับบอสไอ้ก้อนเหลี่ยมๆจำได้ใช่ไหมฮะอันนั้นนะฮะบอสตัวแรกเรากำจัดไปแล้วฮะมีบอสตัวที่2นะฮะอยู่บริเวณตรงนู้นนะฮะผมได้ save waypoint เอาไว้แล้วนะคือเราก็จะต้องแบบเดินทางไปเรื่อยๆหาเกาะที่มันใหญ่ๆโอเคป่ะฮะซึ่งผมก็หาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วไอ้เจ้าตุยนุ้ยมันก็จะยิงเราอีกแล้วตุยนุ้ยซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ฮะขออนุญาตเดินทางแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะดีดนิ้ว ตรงข้างหน้าตรงนี้ฮะเป็น biome เหมือนแบบน้ำพิษหรือเกาะพิษอะไรสักอย่างซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายดังนั้นเวลาเข้าไปก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะซึ่งมันก็จะแบบมีต้น สวัสดีฮะ <coughs> คือมันจะมีพืชแปลกๆอยู่เหมือนกันฮะก็แบบระวังนิดนึงแล้วกันฮะเดินเดินไปเราอาจจะแบบเลือดลดได้นะอันนี้น่ากลัวว้ายว้ายว้าย พูดไม่ขาดคำเลย <laughs> พูดไม่ขาดคำเลยมันคือต้นอะไรมันคือต้นอะไรทุบได้โอเคฮะ จะตกใจทำไมเนี่ยฮะคือผมไม่เคยคือผมไม่กล้าเหยียบพืชไงอันนี้ก็เลยแบบอยากลองเล่นของดูนะฮะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อะแด เหมือนเล่น Plants vs Zombies ไงไม่รู้นะเป็นต้นที่ว่าแบบพอไปเหยียบปุ๊บมันก็จะแบบมืดลงนะฮะอ่ะ
โอเค
แล้วมันก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยขอบคุณสมกับซีรีส์เอเธอร์จริงๆนะฮะทุกตัวมันพยายามจะฆ่าเราเป็นสวรรค์ที่แบบเหมือนแบบ นรกที่อยู่ในคาบสวรรค์นะมันเป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณนะฮะตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆโอเคแล้วถ้าเกิดสมมุตินี่อะไรอ่ะ ตึ๊บมันคืออะไรฮะมันคือก้อนหินใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะ มันก็คือก้อนหินนั่นแหละครับ <laughs> จะตื่นเต้นทำไมคือนึกว่าแบบเป็นแร่อะไรบางอย่างที่เราแบบพลาดไปอะไรอย่างงี้ไงนะฮะอันนี้ Fire Cap ถ้าเกิดเราเดินไปเหยียบมันจะทำให้เราติดไฟไหมเนี่ยสวัสดีครับ โอเคครับปลอดภัยปลอดภัยมันคือเห็ดชนิดหนึ่งคือแบบระแวงไปหมดแล้วว่าตอนเนี้ยเนี่ยฮะพื้นที่แถวๆนี้เนี่ยเห็นป่ะสังเกตว่ามันจะเป็นเกาะใหญ่ๆซึ่งไอ้เจ้าเกาะใหญ่ๆเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่ามันจะแบบมี dungeon นะฮะซึ่งทางเข้า dungeon ผมก็ ปิ้ว ปิ้วโอเคนะฮะเราได้หาทางเข้า dungeon เอาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อประหยัดเวลาในการถ่ายทำคลิปคลิกขวาได้ไหมฮะ คลิกขวาแบบเพื่อเอาเบอร์รี่ไม่ได้นะฮะทุบอ๋อเย่แป๊บหนึ่งนะทางเข้าผมทำไว้ โอเคฮะทางเข้าผมทำไว้แถวๆนี้อะนะลืมแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ตรงไหนนะ คือถ้าเกิดเรากด F5 เราก็จะเห็นไงว่าแบบมันมีทางเข้าถ้ำได้ทางเข้า เจอแล้วทางเข้าถ้ำอยู่ด้านตรงนี้ฮะตรงนี้คือกด F5 มันจะช่วยได้เสมอฮะเพราะว่าเราจะต้องแบบคอยมองขอบถ้ำนะฮะโอเคฮะมาตรงนี้นิดนึงทางเข้ามันน่าเกลียดนิดนึงขออภัยแล้วกันพอดีผม เจาะแบบเละเทะนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ dungeon แห่งใหม่ครับตบมือ คราวนี้หวังว่าเราจะไม่ตายนะฮะอายเขานะฮะโอเคเรามา save ไว้ตรงนี้ก่อนฮะคลิกขวาฟึบโอเค มันจะมีตัวอะไรตื่นเต้นแถวนี้หรือเปล่ามันต้องมีอะไรตื่นเต้นแถวนี้ฮะเชื่อ1 2 3สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอหินตรงเนี้ยฮะถ้าเกิดสมมติเราเหยียบ เอ้า ช่างมันเถอะฮะ รีบทุบไป ตกใจทำไมวะ ขอโทษแล้วกัน ลำใหญ่ตัวเองจริงเลยอย่างเงี้ยเล่นเป็นคนเล่นเกมผีไม่ได้เชื่อเถอะ โอเคฮะตรงนี้ปลอดภัยนะฮะตรงนี้โอเคฮะ ตูดมึกโอ้ย ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ ไอ้ตัวเนี้ย นั่นแหละฮะ โอเคฮะมีของอะไรในนี้ไหมฟึบโอเคฮะในนี้เนี่ยไอ้พวกน้ำพิษ ไอ้พวกน้ำพิษอันนี้ฮะเก็บเอาไว้ก่อนโอเคป่ะฮะมันจะมีประโยชน์มากในอนาคตนะฮะเรื่องนี้ก็พื้นบึ้มไปแล้วขอโทษแล้วกันนี่มีอะไรไอ้เจ้าโอ้ย โอเคฮะเราจะได้สู้กับบอสไหมฮะวันนี้ ขอสู้กับบอสหน่อยเถอะขอร้องโดยที่แบบเราไม่ตายแล้วไม่ตื่นเต้นนะเข้าใจป่ะในกล่องมีอะไร ในกล่องมี มี golden ring มันมีประโยชน์ยังไงอ่ะแหวนทองแน่นอนฮะคนไทยชอบใส่แหวนดังนั้นเราก็จะใส่สักนิดนึงไหนดูสิฮะแหวนทองมันมีประโยชน์ยังไงอะบอกก่อน Iron ring golden ring ไม่รู้อย่าถามนะฮะมีประโยชน์ยังไงไม่รู้1 2ปุ๊บโอเคสวัสดีครับไอ้เจ้าดาบอันนี้เนี่ยฮะมันก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะฮะเวลาสู้กับ monster ที monster ก็แบบถูกส่งปิ้วขึ้นไปข้างบนนะฮะยังไม่หมดอีกเหรอไงเนี่ยฮะหมดได้แล้วทำไม dungeon นี้มันเยอะจังเลยฮะอ่ะนี่มีแหวนทองอีกแล้วทางสู้กับบอสโอเคฮะทางสู้กับบอสอยู่ตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ <laughs> เราเจอกันอีกแล้วนะครับโอเคฮะเราแปะไฟให้มันสว่างสักนิดนึงนะฮะจะได้ มองเห็นโอเคแล้วก็ข้างบนตรงนี้อ่ะแปะไฟสักนิดนึงนะฮะเพื่อความสะดวกในการถ่ายทำคลิปฮะก่อนสู้กับบอสทำให้มันสว่างสวัยโอเค พร้อมที่จะสู้กับบอสกันแล้วหรือยังฮะ1 2 3ปิ้วอ่ะไม่โดน1 2ปึ๊บไม่โดน <laughs> ลงมาข้างล่างก็ได้สวัสดีครับพี่บอส1 2 3สวัสดีครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา ค่อยๆมีบล็อกโอ้ย นี่ฮะให้มันค่อยๆทุบทำลายบล็อก แบบนี้ โอ้ยโอ้โอเคฮะ เนี่ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะบอสติด bug <laughs> บอสติด bug โอเคครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเอ้ยบอสติด bug บอสติด bug บอสติด bug <laughs> เฮ้ย โอ้โหมันดีจริงๆเลยฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเย้ อยากให้บอสอื่นๆติดบั๊กแบบนี้บ้างจังเลยนะฮะโอเคฮะ โอเคโอเค เย่ เย่ เออ เออ โอเคครับถือว่าเป็นการสู้กับบอสที่ง่ายมากเพราะว่าบอสติดบั๊กนะฮะ โอเค ขอบคุณฮะ แล้วทำไมครั้งที่แล้วเราสู้กับบอสยากดีเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคฮะเราเปิดหีบดูซิในนี้มีอะไรบ้างตื้อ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 ดึงนะฮะ เนี่ยครับ bronze key ข้างในนี้ต้องมี เนปจูนอีกแล้วเหรออ๋อเนี่ยผมอยากจะรู้มากเลยว่าไอ้เจ้าถุงมือเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเอาใช่ป่ะถุงมือไป อันนี้ถุงมือมีประโยชน์ยังไงนั่นเด้ ซึ่งไอ้เจ้าแหวน double jump อันนี้เนี่ยฮะเราก็มีอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติเราใส่แหวน double jump แบบสองข้างเลยเนี่ยเราสามารถกระโดดได้4ทีเปล่าน่าสนใจ1 2กระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะฮะนึกว่าแบบใส่2อันปุ๊บแบบโปรโมชั่นกระโดดปิ้วปิ้ว2ครั้งอะไรเงี้ยมาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไอ้ของพวกเนี้ยฮะเอาจริงไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีของที่ดีกว่านี้แล้วเอาใช่ปะล่ะฮะเรามีของที่ดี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 ไหนดูสิฮะอันนี้น้ำพิษอ่ะเอามาแล้วกันแหวนทอง เพื่อไอ้นี่ด้วยเหมือนกันฮะ iron ring เพื่อ ไหนดูสิฮะมันมีประโยชน์ยังไง มันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้ มันใช้ทำอะไรได้ไม่รู้นะฮะไม่มีประโยชน์ดังนั้นอ่ะเราฝากไว้นี่ก่อนแล้วกันฮะและถุงมือด้วยเหมือนกันสงสัยกลัวหนาวนะฮะดังนั้นเราไม่จำเป็นอ่ะเราไว้นี่แล้วกันอันนี้ อะไรเนี่ย อ่ะโอเคฮะ เกือบจะมีประโยชน์และอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นสร้อยคอ สร้อยคอมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ยังไงไม่รู้นะฮะอ่ะเราก็ฝากไว้ในนี้ต่อไปแล้วกันฮะไม่จำเป็นฮัตชิวโอเคฮะมีของอะไรด้วย คือ ไม่มีประโยชน์ผ้าคลุมไหนดูสิฮะผ้าคลุมมีประโยชน์ยังไงอันนี้เราก็มีอีกแล้ว <laughs> ได้แต่ของซ้ำๆนะเนี่ย สวัสดีครับ ตายแล้วโอเคฮะตุยนุ้ยโอ๊ยแป๊บหนึ่งนะฮะหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวฮะ หมั่นไส้เป็นการส่วนตัว และสำหรับคนที่สงสัยไอ้เจ้าปลาโลมาอันนี้ ปลาวาฬนั่นแหละมันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมฮะคำตอบคือไม่มีนะฮะถ้าเกิดเราฆ่าเขาได้ก็ไม่ได้ของอะไรเลย และในขณะเดียวกันฮะผมแอบอ่านข้อมูลวิกิมาเหมือนกันนะเขาบอกว่าอันเนี้ยคือน้ำพิษถูกต้องป่ะฮะน้ำพิษตรงนี้เนี่ยฮะอย่า วางถังน้ำพร้อมกับวางท็อตพร้อมกันนะฮะน้ำพิษหายนะฮะขอบคุณครับอันนี้คือน้ำพิษโอเคป่ะฮะน้ำพิษวางแบบนี้ แล้วถังน้ำมันหายไปเลยด้วยเอาอยู่นี่ ถ้าน้ำพิษ โดนกับน้ำธรรมดามันจะกลายเป็นเมฆพิเรนชนิดหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงดังนั้น1 2 3จึ๊บ เนี่ยฮะมันจะได้เป็นเมฆพิเรนแบบนี้ซึ่งเมฆพิเรน ถ้าเกิดสมมุติเราไปเหยียบเมฆพิเรนอันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นน่าสนใจ โอเคฮะทุบก่อนทุบ โอเคฮะทุบโอเคเก็บไว้ในตัวได้ไหมเก็บไว้ในตัวได้อยู่โอเคแล้วเราก็ได้ quest มาด้วยอ่ะรับของรางวัลก่อนฮะนี่ ถังเปล่าถังพิษแล้วก็แบบนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเหยียบก้อนเมฆอันนี้เนี่ยฮะเขาจะให้เอฟเฟกต์ที่ว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อ่ะแน่นอนฮะเราจะต้องลองฮะแต่ว่าเราจะไม่ลองด้วยตัวของเราเองฮะเราจะให้สิ่งมีชีวิตเป็นผู้ทดลองนะฮะโดยการ สวัสดีครับ พี่แก่ครับสนใจอยากจะลอง ไหมครับ <laughs> ลองไหมครับ ลองไหมฮะ โอเคฮะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ โอเคฮะ โอ้เขาตายในที่สุดเลยโอเค โอเคครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะเราไม่ควรเหยียบก้อนเมฆนี้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะฮะเดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาทีนี้ฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dungeon อีกหนึ่ง dungeon นะฮะซึ่งก็คงจะเป็น dungeon สุดท้ายสำหรับในวันนี้ฮะคือเราต้องการ item อันเนี้ยโอเคป่ะฮะคือถ้าเกิดสมมติเราได้ item ดาบอันนี้นะชีวิตเราจะสบายมากยิ่งขึ้นเวลาสู้กับไอ้เจ้าบอสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอามาซึ่งทางเข้าเนี่ยฮะมันก็จะทรหดนิดนึงอันนี้เป็นทางเข้าชั่วคราวที่ผมทำขึ้นมานะฮะหรือเราจะเหาะจากข้างบนก็ได้แล้วแต่ก็เอ้ยจึ๊บโอเคฮะอันนี้คือทางขึ้นลงแบบชั่วคราวโอเคป่ะฮะเรา หาวิธีการใช้งานไอ้เจ้า Blue Arrow Cloud นิดนึงนะฮะก้อนเมฆสีฟ้าเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนฮะเอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะลงมาข้างล่างจึ๊บโอเคฮะนี่คือทางเข้า dungeon นะฮะเราจะมาผจญภัยเลยแล้วกันโอเค โดยเบื้องต้นนะฮะเราก็จะ นอนก่อนฮะเพื่อปลอดภัย อ่ะนอนไม่ได้ด้วยโอเคซึ่งเราก็จะทำแบบนี้นะฮะแล้วหวังว่าเราจะไม่ตกใจนะฮะขอร้อง โอเคฮะ โอเคฮะ หวังว่าเราจะได้ item ที่เราต้องการนะฮะเราจะได้ไปสู้กับบอสตัวอื่นสักทีนะฮะอันนี้เราไม่ตกใจละเอ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกิน โอเคฮะ ของอะ มันจะระเบิดใส่เราอีกไหมเนี่ยไอ้เจ้าเซนตัน ไอ้เจ้าเซนเนี่ยฮะจึ๊บโอเคมีของอะไรไหม สวัสดีฮะ ทำไมกล่องนี้ ทำไมห้องนี้ไม่มี spawner ไม่รู้นะฮะโอเคฮะเพิ่งสังเกตแป๊บหนึ่งนะ item อันนี้เห็นป่ะฮะเนี่ยไอ้เจ้า Frost Holy Stone เนี่ยคือเวลาเราเดินบนก้อนหินอันนี้เนี่ยฮะเราเดินช้าเนี่ยดูนะดูนะอันนี้เห็นป่ะฮะเราเดินเร็วนะเราเดินเร็วนะอ่ะพอมาก้อนตรงนี้ปุ๊บเราเดินช้าลง ความรู้ใหม่แต่ก็ไม่รู้จะรู้ไปทำไม โอเค ไม่มีอะไรน่าสนใจนะฮะไปห้องอื่น ดื้อโอเคฮะมีไม่มีอะไรน่าสนใจตามเคยนะฮะ ไปกันต่อ monster เย้ทางไปสู้บอสมันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะอ้าวนี่ไงทางไปสู้กับบอสสวัสดีครับบอสหวังว่ารอบนี้บอสเราจะไม่ bug นะฮะครั้งที่แล้วบอสเรา bug จนแบบโอ้โหการสู้บอสมันเป็นอะไรที่แบบง่ายไปเลยนะฮะ <laughs> แบบมันขี้โกงไปเลยโอเคฮะเราแปะไฟให้สว่างสักนิดนึงนะฮะมาดูกันสิฮะบอสจะ bug อีกหรือเปล่าท้าดาท้าทานะฮะ1 2 3เราก็จะ กินอาหารแป๊บนึงเราก็จะจิ้มบอส สวัสดีครับโอเคฮะแล้วเราก็จะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนบอสขึ้นมาเลย สวัสดีครับบอส มาตามเคยฮะเหมือนเดิมฟึบมาตรงนี้มาตรงนี้บอสมาตรงนี้ลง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  <laughs> ผมว่าบอสต้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไอ้เจ้าเสาอันนี้แล้วล่ะนะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเยอะเลยนะฮะไอ้ขี้โกงจริงๆเยอะขี้โกงมาก ถ้าให้เดานะฮะมันเป็น bug เพราะว่าอะไรคือไอ้เจ้า hitbox ของไอ้เจ้าบอสตัวเนี่ยกับไอ้เจ้ารั้วเนี่ยคือรั้วเนี่ยเรามันจะสูงกว่าบล็อกปกติถูกต้องป่ะดังนั้นมันก็เลยไม่ทำลายรั้วดังนั้นมันก็จะติดแงกอยู่ข้างบน <laughs> น่าเศร้าเนาะบอสโอ้โหบอสยังโหดเลยแต่แบบมา bug แบบนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ยฮะโอเคฮะ มาดูกันว่าเราจะได้ item ที่เราต้องการหรือเปล่าให้ยอโอเคฮะเรียบร้อยนะฮะเงียบสงบ ไหนดูซิมีของอะไรในนี้บ้างหรือเปล่าหรือมันเป็น Update ใหม่มันไม่ได้ของแล้วก็ไม่รู้ ตึ๊บ ปึ๊บ โอเคฮะเราก็ได้ธนูมาเพิ่มเติมแต่ก็แบบอ๋อไม่ใช่ของที่เราต้องการอยู่ดีนั่นแหละนะมองโลกแง่ดีอ่ะเนี่ยเราก็ได้น้ำพิษมาเพิ่มเติมก็ดีฮะน้ำพิษมีประโยชน์ออกจากที่นี่กันดีกว่านะฮะซึ่งจึ๊บจึ๊บแป๊บนึงนะฮะจึ๊บโอเคฮะ ขอ save marker ตรงนี้ไว้นิดนึงนะฮะว่า B3 นะฮะเป็น dungeon ที่ 3 ซึ่งถามว่ามันไกลจากเดิมไหมก็เนี่ยเราก็ต่อบล็อกมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้เราก็ต่อมามั่วๆฮะเดี๋ยวมันก็เจอเองนั่นแหละวิธีการค้นหาที่ดีนะฮะพยายามเดินบนก้อนเมฆข้างล่างตรงนั้นมันจะทำให้เราสามารถมองอะไรได้ง่ายขึ้นและนิดนึงแล้วกันฮะก่อนที่เราจะกลับบ้านฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นต้นไม้เนี่ยเราไม่เคยเลยเราคลิกขวาที่มันจะได้อะไรจึ๊บนะฮะปุ๊บโอเคฮะเราคลิกขวาที่ต้นไม้แล้วเราได้อะไรอ่ะ ได้สปอร์ มันทำอะไรได้อะสปอร์ทำอะไรได้ไม่รู้ถ้าเราอยากจะออกจากที่นี่แบบง่ายๆก็วางเมฆบึ๊บแบบนี้ฮะแล้วเราก็ปิ้วขึ้นไปข้างบนนะฮะ เย่นะฮะแล้วก็แบบนี้ จึ๊บ เย่ มันคือวิธีการเหาะที่ทำให้ ง่ายที่สุดนั่นแหละด้านขวาตรงนั้นไม่ต้องสนใจนะฮะข้างหน้าตรงนั้นนะฮะมันเป็นที่สู้กับบอสด้วยเหมือนกันฮะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาขั้นนั้นฮะใจเย็นคือขั้นง่ายๆเรายังไปไม่ถึงไหนเลยนั่นนะฮะทางเข้ากับบอสเห็นป่ะอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะเราซูมแอบดูนะฮะสวัสดีครับนั่นแหละฮะสักวันเราจะไปสู้กับเธอนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้ฮะตอนนี้คือแบบ dungeon ง่ายๆเรายังไปไม่รอดเลยพามาดูที่ผมขุดเกาะสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะนี่ฮะข้างล่างตรงนี้เห็นป่ะฮะเราก็ขุดกันได้แบบเละเทะมากเลยฮะนี่ฮะขุดได้แบบ นั่นแหละฮะหาไอ้เจ้าแร่ว่าไอ้เจ้ากาวิไทเนี่ยคือไอ้เจ้าแร่ม่วงๆอันนี้เนี่ยเราไม่สนใจเพราะว่าอะไรคือเราสามารถปั๊มจากไก่ได้ถูกต้องปะล่ะถ้าจะมีประโยชน์ก็คงเป็นแร่ไอ้เจ้าสีเขียวๆอันนี้แหละมั้งนะฮะเก็บเป็นพิธีฮะเพราะว่ามันปั๊มจากไก่ไม่ได้และก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้นะฮะเรามาอัปเกรดโต๊ะ craft สุดแสนจะพิเรนตรงนี้กันดีกว่าซึ่งไอ้เจ้าโต๊ะ craft อันนี้เนี่ยฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมมันใช้ได้ ครับขอบคุณฮะผมเริ่มรำคาญไอ้เจ้าไฟนี้แล้วไอ้เจ้าโต๊ะ craft วิเศษอันนี้เนี่ยฮะมันใช้ในการ ทำเป็นเหรียญทองลักษณะคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะสามารถเปลี่ยนจากเหรียญเหล็กให้เป็นเหรียญทองได้คราวนี้ฮะถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะได้เหรียญ diamond เนี่ยมันมีอยู่เหรียญ diamond ลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ยวิธีการ craft เห็นป่ะฮะเราจะต้องใช้โต๊ะ craft ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันก็คือ Advanced Crafting คราวนี้แหละเอ๊ะ Basic Crafting Table มันทำไงนะมารื้อฟื้นกันแป๊บหนึ่งฮะมันจะต้องใช้เหล็กจำนวนมากถูกต้องป่ะฮะซึ่งเหล็กนี่ฮะเรามีบล็อกเหล็กพอดีโอเค มัน craft ขาดอะไรฮะขาดไอ้เจ้าหมอนี่ซึ่ง มันจะต้องทำไอ้เจ้าตัว basic ปึ้งปึ้งปึ้งซึ่งเราก็จะต้องซื้อเหล็กจำนวนมากอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ทำ basic แบบนี้แล้วก็ทำไอ้เจ้าหมอนี่ แล้วเราก็ขาดโต๊ะ craft อีก2อันแวบแวบแล้วก็ทำแบบนี้โอเคฮะเราก็ได้ basic มาอีก1อันเรียบร้อยแล้วก็ต้องทุบอันนี้ทิ้ง เอ้ยซึ่งเราก็จะต้องเอาของเก่ามารวมกันแบบนี้แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยไออา โอ้ใช้ทองด้วยโอ้ยน้ำตาจะไหลซึ่งใช้ทองก็แน่นอนฮะไม่น่าพูดนะเราก็จะต้องไปเอาเงินทองมานะฮะเงินทองเรามีอยู่ไหมยังมีอยู่ ได้เวลาผ่านเงินผ่านทองกันได้เวลาผ่านเงินผ่านทองกันก็ช่วงนี้แหละคือจริงๆเราจะทำฟาร์มทองก็ได้นะฮะแต่ว่าแบบขี้เกียจนะฮะใช้เงินแก้ปัญหาไปก่อนซึ่งเราก็ต้องมาแบบนี้แบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างนี้รึบแล้วเราก็จะต้องทำ advance แบบนี้แล้วเราก็ขาดแมวอะไรฮะขาดก้อนเมฆสีทอง เราน่าจะมีนะก้อนเมฆสีทองก้อนเมฆสีทองเรามีหรือเปล่าฮะก้อนเมฆสีทอง โอเคฮะมีพอดีพอดีเลยแล้วเราก็ craft ได้เรียบร้อยครับตบมือ มี quest ให้ด้วยฮะตบมือเย้นะฮะซึ่งเราก็จะได้มีเงินระดับเพชรใช้กันเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะต้องต่อ drawer ขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะผมว่าเราเอาเงินเนี่ย copper ทองแดงไว้ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะเราควรจะจัดกล่องใหม่แป๊บหนึ่งเราควรที่จะเอากล่องนะฮะเอากล่องเงินทองแดงไว้ ตรงไหนดีอะ คิดไม่ออกฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะชั่วคราวทองแดงนะฮะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็แบบนี้ทองแดงอ่ะฝากไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เหรียญ เงินอ่ะฝากไว้ก่อน เหรียญเหล็กนั่นแหละนะฮะแล้วก็ทำกล่องเพิ่มอีกอันนึงสิซึ่งวิธีการทำ drawer นั้นง่ายมากฮะก็แค่เอากล่องธรรมดามาวางแมะแบบนี้แค่เนี้ยเราก็ได้ drawer แล้ว episode ที่ผ่านมาไม่รู้มานั่ง craft อะไรแบบยากเย็นแสนเข็ญนะฮะนี่วางแบบนี้ปึ๊บ มาลองทำเหรียญเพชรกันดีกว่านะฮะซึ่งเหรียญเพชรก็คือใช้ทอง วางโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ มันดูฟุ่มเฟือยกับชีวิตมากฮะนี่เนี่ยฮะ ทำมาตั้งนานนี่ฮะได้มา1เหรียญเพชรเลยครับน้ำตาจะไหลนะฮะอ่ะดูเบื้องต้นฮะเราสามารถทำได้ทั้งหมด3เหรียญเพชรนะเวลาตอนนี้นะฮะเงินมีอยู่แค่นี้แหละอ่ะเอาฝากไว้แบบนี้ไปก่อนซึ่งเราจะต้องสะสมให้ครบทั้งหมด5เหรียญเพชรกำลังเลี่ยรายเงินอยู่ฮะแป๊บหนึ่งฮะไหนดูซิเราได้เหรียญมาเพิ่มอีก2เหรียญอ้าวโอเคฮะพอดีเลยเฮ้นี่ฮะได้มา5เหรียญเรียบร้อยฮะเราก็จะกดซื้อไก่จึ๊บจึ๊บนะฮะรับของรางวัลแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะมีขั้นถัดไป <laughs> นี่คืออะไรเนี่ยฮะมันคือโทเทมอะไรอะมาเคลียร์กันก่อนสิเนี่ย Totem of Void เมื่อถ้าเกิดสมมุติเราตกโลกไปแล้วมันจะทำให้เราไม่ตาย ตกโลกไม่ตายน่าสนใจนะแต่อันนี้ดูราคาซะก่อนฮะอันนี้ต้องใช้เท่าไหร่ฮะเหรียญ Netherite บ้าบอเหรียญ Netherite มันทำยังไงมาดูกันดีกว่าฮะอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แต่ว่าเห็นป่ะฮะเราสามารถซื้อเพชรได้เฮ้ยน่าสนใจฮะ emerald ก็ซื้อได้เฮ้ยเกือบจะดีและอันนี้ฮะประตูไปสู่โลก The End เฮ้ยน่าสนใจดังนั้นเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปฮะเราจะไปผจญภัยโลกต่างๆเพิ่มเติมกันอีกฮะโลก The End ก็รอเราอยู่นะฮะแล้วก็ยังจะมีไอ้เจ้าโลกอันนี้อีกฮะนี่ฮะอย่าลืมฮะโลกอะไรฮะมีโลก copper ทองแดงอ่ะรอเราอยู่เหมือนกันฮะมีคนคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยเหมือนกันว่าระหว่างทองแดงมันขึ้นสนิมนะฮะถ้าทองแดงมันกลายเป็นสีเขียวปุ๊บประตูจะพังอ่ะไม่รู้อ่ะรอดูแล้วกันมีโลก redstone โลกอะไรอีกมากมายรอเราอยู่นะฮะโลกนี้มีแต่ไก่โลกนี้อะไรไม่รู้นะฮะตื่นเต้นดีคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ของเรากดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย